เอาเลยครับ จังหวะนี้มีจังหวะนะครับ ผมจะมาพากไลท์หา เอ้ย พากไฮไลท์นะฮะ จังหวะนี้ครับ ขอเริ่มกดอันนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ เริ่มเกมนะครับ จังหวะนี้ มีหมายเลข2นะครับ ออกไปแล้วเรียบร้อย มาดูกันนะอ่ะทำไมผมถือปืนพกคู่แต่ถือข้างเดียวอ่ะ ผมว่ามันแปลกๆนะ เกมบั๊กหรือผมบั๊กผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาละครับ จังหวะนี้ ผมได้วาร์ปมาฝั่งซ้ายของแมป Nectera นะครับผม แต่ก็เป็นแมป Nectera แล้วผมก็ถือเล่นปืนพกฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปไหน
First blood.
ดักรอจังหวะคนหลง ซึ่งคนออกก็ขีดคนแรกนะครับ แล้วก็พี่เบอร์3ก็ไปตามด้วยเบอร์4โยนเกมออกนอกวง ซึ่งตอนนั้นผมคิดไว้ในใจว่า ผมต้องโดน 1-3 แน่นอนเลย หมายถึงวินนะ แต่ผมมีแค่ปืนพกคู่แต่ถือข้างเดียว จังหวะนี้นะครับ จะเป็นยังไงนั้นมารับชมได้เลยนะครับ มีหนึ่ง ดูเขายิงขู่ เขามั่นใจมากว่าเขาจะชนะผม ผมมีแค่ปืนคู่ที่ถือข้างเดียว ทำไมมันถือข้างเดียววะ ไม่เข้าใจ อย่าประมาทผมละกัน พี่ชาย นี่ ประมาทดีนัก ซ้ำทิ้งไป เฮ้ย เข้ามาอีก ไม่เอา ไม่เอา จุก ตั้งดักไว้ก่อน ขอตั้งตัวก่อนพี่ชุย อย่าเพิ่งยิงผม ไปแล้วจื้อ ขอปัญญาก่อนพี่ ขอปัญญาก่อน ปืนพกคู่ก็ยังถือข้างเดียวเหมือนเดิม ไม่เข้าใจ เฮ้ย เสียงคนโดด ปึ๊บปึ๊บ อุ้ยวืด โอเค โดนวงกัด แล้วก็โดนยิงไปด้วย มาดิ
Double kill.
โอ้ย มาดิ เรียบร้อย ประมาทผมใช่ไหม เข้ามาทีละตัวอย่างเงี้ย ถึงจะมีปืนพกคู่ ผมก็ถือกระบอกเดียวนะ <laughs> เป็นแห้ง